ที่ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ทางศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นได้ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.มหาสารคามจำกัด หรือสกต.มหาสารคาม กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่จากอำเภอต่างๆในจังหวัดมหาสารคาม และผู้ประกอบการค้าข้าวได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการซื้อขายระหว่างกลุ่มเกษตรกรผู้ประกอบการค้าข้าวและสกต.มหาสารคาม โดยมีนางชนะศรีสมภารรักษาการผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่น พร้อมด้วยผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้แทนกลุ่มเกษตรกรสกต.มหาสารคาม และผู้ประกอบการค้าข้าวร่วมลงนามและร่วมเป็นสักขีพยานในการทำ MOU ในครั้งนี้โดยนางชนะศรีสมภารรักษาการผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากด้วยกรมการค้าข้าวได้ดำเนินโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว GAP ครบวงจรปีการผลิต 2566/2567 และเพื่อเตรียมความพร้อมช่วงผลผลิตข้าวปีการผลิตนี้ออกสู่ตลาดปริมาณมาก เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและยกระดับราคาผลผลิตข้าวให้กับเกษตรกรทางศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงเพื่อรับซื้อข้าวกับกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งการรับซื้อผลผลิตข้าวจากกลุ่มเกษตรกรนี้ทางผู้ประกอบการค้าข้าวและสกต.มหาสารคามจะทำการรับซื้อข้าวจากเกษตรกรในราคาที่สูงกว่าราคาซื้อขายในท้องตลาดโดยรับซื้อในจำนวนไม่จำกัดซึ่งข้าวที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP จะรับซื้อในราคาสูงกว่าท้องตลาดตันละ 400 บาท ส่วนข้าวที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอินทรีย์จะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดตันละ 1,200 บาท โดยคาดหวังว่าโครงการนี้จะสามารถยกระดับคุณภาพผลผลิตข้าวและราคาผลผลิตข้าวให้กับเกษตรกรได้อย่างแน่นอนครับ
คือกลุ่มเกษตรกรเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นพาณิชย์จะเป็นผู้รับซื้อในเงื่อนไขเหล่านั้นจะเป็นข้าวคุณภาพดีที่ผ่านมาตรฐาน GAP แล้วก็ผ่านมาตรฐานอินทรีย์ ถ้าผ่านมาตรฐาน GAP เนี่ย ในข้อตกลงเราจะรับซื้อสูงกว่าราคาตลาดตันละ 400 บาท ถ้าข้าวอินทรีย์เนี่ยเราจะรับซื้อสูงกว่าราคาตลาด 1,200 บาทต่อตันค่ะ คือเหมือนกับเกษตรกรผู้ผลิตเนี่ยสามารถ อุ่นเขาเรียกอะไรนะคะ แบบว่า มีความอุ่นใจได้เลยว่า ยังไงตลาดก็ซื้อแน่นอน ซื้อทั้งหมด ถ้าท่านผลิตผ่านมาตรฐาน เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการสร้างแรงจูงใจแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กลุ่มเกษตรกร เราซื้อในนามกลุ่มค่ะ กลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ของจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ของจังหวัดมหาสารคาม ทำไมเราต้องซื้อในนามกลุ่ม ถ้าเราผลิตรายเดียว ถ้าตลาดต้องการปริมาณมากๆ ยังไงก็ผลิตไม่ได้ ผลิตไม่ทัน เพราะฉะนั้นที่ในนามกลุ่มเนี่ยเราจะได้ให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีการสร้างเครือข่าย สมมติว่าในกลุ่มนี้มีปริมาณข้าวไม่พอ เราก็สามารถไป รับซื้อจากอีกกลุ่มหนึ่งได้ที่เรามีเครือข่ายกันค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานแบบกลุ่มเนี่ยจะสร้างความเข้มแข็ง และสร้างความมั่นคงให้กับการผลิตข้าวของกลุ่มนาแปลงใหญ่และก็ศูนย์ข้าวชุมชนในจังหวัดมหาสารคาม